สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะฮะตอนนี้แก๊งจำปากับย่าอาชิฮะมารำ3ชุดนะครับแก๊งจำปาน้องๆเล็กๆนะเด็กๆกับย่าอาชิฮะ
น้องๆจาก
มารำถวายพ่อปู่นะครับ แล้วก็ แม่โสระพีแม่โสรดาในสถานที่แห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมข้าวของอยู่ครับ
มีน้องน้ำมนต์ร่วมด้วยนะครับ ทีม ซอยจำปาเราเรียกแก๊งมันยังไงไม่รู้ อันนั้นก็ทำตลกตลกสมัยโน้นนะครับผม ดูทีมงานนักข่าวชื่อ กำลังเตรียมของไหว้โดยย่าชีและก็ลูกสาวเพิ่นนะครับ นี่น้องน้ำมนต์ร่วมด้วยนะครับผม กับคณะหนุ่มน้อยเพิ่น อ่านแวบหนึ่งมันก็โดนลบไปเลย เป็นที่ระบบแล้วคุณซินโนเนนะครับผมมันจะเขียนบอกอยู่ว่า ลบโดยทีมกูเกิล อะไรก็ไม่รู้คล้ายๆพวกเซเบียนลงอะไร
รับชมเป็นอย่างไรบ้างครับผมชัดเจน ยายกำลังดูแลน้องๆอยู่นะคะ ดูความเรียบร้อยให้น้องนายค่ะ ดูข้างหน้า
กำลังไหว้กันต่อ
แต่ว่าโดนกล้อง
นะคุณวิรัตโดนลบอีก ช่างเถอะผมได้อ่านแล้ว ผมไม่รู้ในคิวที่เท่าไหร่ร่วมกับคณะแม่บ้าน มีเบาต่อยเบาโจ้เด้อครับผม เบาโจ้ก็เตรียมตัวด้านหลังผม แล้วก็ใครอีก มี9 คน อ้าวหมอหนุ่มไม่ ครบคนหรือเปล่าไม่รู้
ดูเด็กๆนะคะทุกคน
ไม่รู้ทีมงานครบ
ดูเด็กๆรำกัน
ไม่รู้มันไวไฟมันก็ไม่ได้
แก๊งจำปานะคะแก๊งจำปา
ไม่รู้แต่มันเหมือนทำไมมันไปก็ไม่เห็น
เบาต่อยก็ไม่เห็นไม่ครบคนแล้วจะแจ้งเขาหมดแล้วบอก
แก๊งจำปานะคะ
จะทำ แล้วใครหนุ่มหมอหนุ่มด้วย ถ้าไม่ได้ก็หาคนแทนเร็วๆยังไม่ประสานกันยังไม่ดูคนเลยจะรำแล้ว ไทยบ้านนอกก็ยังไม่เห็นเลยโอ้
นะคะเดี๋ยวจะลองปรับกล้องนิดนึงเด้
วันนี้วันศุกร์สีฟ้าวันนี้
มาดูเด็กๆรำนะคะเด็กๆรำ
ลบกูเกิลเด้อไม่ใช่ทางเราทีมงานหรือ
น่ารักมากนะคะทีมเด็กจำปาแก๊งจำปานะคะ
เป็นที่ระบบเนี่ยเป็นเฉพาะของผมหรือของใครเป็นมั่ง โอ้ วิ่งตามให้หน่อย เดี๋ยวเบาต่อยให้มันก็ไม่รู้เห็นอยู่ กับอาจารย์แจ๋วนะ ประสานงานไป
ชุดแก๊งจำปา
ไม่เห็นตัว คุณสุรศักดิ์ขยันอยู่ในช่องแม่บ้านก็โดนลงเหมือนกันนะ เขาก็ว่าถูกสอนไม่เป็นไร
นี่แก๊งจำปาจะรำแล้วนะคะ
คุณสามน้ำ
ตรงนั้นเนาะ
สวัสดีครับ ทางช่องแม่บ้านนะครับ ทุกคนเล่นจูงหมดทางช่องแม่บ้านครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นยอบาย บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนาเนาะผู้ลำลอง แต่งก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไว้ สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลละรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
การรำในรอบแรกก็จบลงแล้วนะครับ
รอบเดียว รอบเดียวนะฮะ จบไปแล้วนะครับ